ทีนี้ก็มาถึงเรื่องสึก ที่ต้องการจะให้พูด ถ้าทุกคนที่บวช เข้าใจเรื่องการบวชดี จริงตรงถูกต้องเนี่ย มันก็จะรู้เรื่องการสึกได้เอง จะรู้เรื่องการสึกหรือวิธีสึกที่ถูกต้องได้เอง แต่ถ้ามันยังโง่จนไม่รู้ว่าบวชนี่คืออย่างไรกันแน่ มันก็ไม่รู้ว่าสึกนั้นคืออะไรกันอีก นี่จะต้องรู้ สิ่งที่เรียกว่าบวชนั่นแหละให้ถูกต้อง ว่าเราปลีกตัวปลีกเวลาออกมาเพื่อศึกษาเรื่องนี้ สำหรับผู้บวชชั่วคราว กลับออกไปจะได้ใช้ความรู้อันนี้ เพื่อความ สมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ ก็ควรจะสึกไปเพื่อความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่อย่างอื่น แต่ถ้า บวชไม่สึกกันบวชไม่มีความมุ่งหมายที่จะสึกกัน มันก็กลายเป็นว่า บวชนี่เพื่อเดินเร็วๆ ไปสู่จุดหมายปลายทางของความเป็นมนุษย์ ถ้าเป็นฆราวาสมันก็เดินช้าๆมันหาบมันคอนมันหิ้วมันลากมันจูงมันอะไร หลายอย่างมันก็เดินช้าๆนี่เป็นกฎทั่วไป แต่ว่ามันยังขึ้นอยู่กับไอ้สติปัญญาความเฉลียวฉลาดของบุคคลผู้นั้นอีก ถ้านักบวชมันโง่ ชาวบ้านมันฉลาด ชาวบ้านอาจจะถึงก่อน เสียกว่า ก่อนกว่าก็ได้ นั่นมันจึงอยู่ที่ว่าใครยึดถือน้อยใครยึดถือมาก ใครยึดถือมากมันก็รุงตุงนังอยู่นั่นไปช้าใครยึดถือน้อยมันไปเร็ว นั่นฆราวาสแม้จะมีอะไรมากมีเรื่องมากมีอะไรมากแต่ถ้าเขารู้จักทำให้ยึดถือแล้วมันก็ไปเร็ว คือมันเป็นการบวชอีกชนิดหนึ่งโดยไม่รู้สึกตัวอยู่ในนั้นนะ อยู่ในเพศฆราวาสนั่น ถ้าเขาฝึกฝนจิตใจได้สูงมันก็เป็นการบวช อยู่ในนั้น เป็นการบวชที่แท้จริงอยู่ในนั้นเหมือนกัน นี่เรียกว่าถ้าบวชไม่สึกกัน ที่ถ้าบวชสึกก็ขอให้เป็นอย่างว่า เรามาเรียนวิชาส่วนหนึ่งซึ่งมันยังขาดอยู่ เพื่อความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ แล้วก็กลับไปก็เพื่อจะใช้ให้วิชานั้น เพื่อทำความเป็นมนุษย์ของเราให้สมบูรณ์ อย่างน้อยที่สุดก็ว่ามีเงินก็อย่าได้เป็น มีความทุกข์เพราะมีเงิน มีครอบครัวก็อย่าได้เกิดความทุกข์ขึ้นเพราะความมีครอบครัว มีเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจวาสนา ก็จะได้เกิดความทุกข์ขึ้นเพราะมีเกียรติยศชื่อเสียงอำนาจวาสนา มีลูกน้อง คนใช้อยู่ใต้บังคับบัญชาก็อย่าต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนเพราะ คนที่อยู่ใต้บังคับบัญชา ให้เราทำจิตใจถูกต้องอย่างเดียว ปัญหาเหล่านั้นก็ไม่เกิดขึ้น จึงหวังว่าบวชเข้ามาเพื่อจะศึกษาของวิเศษอันนี้เคล็ดลับอันนี้ ของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องรางติดตัวไป เราจะคุ้มครองป้องกันในสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาเหล่านั้น นั่นคือธรรมะคือเครื่องรางสูงสุด ของมนุษย์ เหมือนที่จะพูดถึงบ้างแล้วเมื่อวานนี้ว่าเครื่องรางที่ดีที่สุดคือสิ่งนี้ ไม่ต้องแขวนคอให้รุงรัง แต่มันแนบสนิทอยู่ในจิตในใจเกิดขึ้นในจิตในใจ สามารถที่จะจัดการกับจิตใจนั่นแหละให้มันเป็นจิตใจที่ไม่มีความทุกข์ไม่มีปัญหา ถ้าเราจะแขวนอะไรที่ให้รุงรังอยู่ที่คอ มันก็ถูก็ที่เนื้อที่คอจัดการที่คอที่เนื้อที่คอ ให้รำคาญซะอีก จึงรู้จักใช้เครื่องรางของพระพุทธเจ้า คือธรรมะนี่ ที่เรามาค้นพบในการบวชแม้ชั่ว3 เดือน 4 เดือนนี้ ฝังแน่นอยู่ในใจติดออกไปเป็นเครื่องคุ้มครองไม่เกิดปัญหาไม่เกิดความทุกข์อะไรขึ้นมา นี่เรียกว่าการสึกมันเป็นอย่างไรก็ลองคิดดู เข้ามาหาเครื่องรางพิเศษอันหนึ่ง สึกก็คือเอาเครื่องรางนั้นกลับออกไปใช้ นี่ ความหมายความมุ่งหมายหรือเจตนารมณ์มันอยู่อย่างนี้ ไม่เห็นจำเป็นอะไรที่จะต้อง นิมนต์พระมาชยันโต รดน้ำกันเป็นโอ่งเป็นอ่างให้คนสึกนั้นเปียกหนาวสะท้านไปเลย นั่นไม่รู้มันได้อะไร แล้วมันก็น่าหัวเราะที่สุด ที่เอาชยันโต ของพระพุทธเจ้า ไปสวดให้คนแพ้ ชันโตเป็นเรื่องชนะเราไปสวดให้คนแพ้ เราต้องถือว่าคนศึกเนี่ยต้องเป็นคนแพ้ แม้จะไม่แพ้แก่กิเลสมันก็แพ้แก่เหตุการณ์ หรือสิ่งแวดล้อมซึ่งทำให้ต้องศึก เราชนะสิ่งแวดล้อมไม่ได้เราก็ต้องศึกก็ต้องถือว่าเป็นคนแพ้โดยปริยายเหมือนกัน พูดกันได้ง่ายๆว่าถ้าต้องศึกก็คือคนแพ้ ในปริยายใดปริยายหนึ่ง แพ้อย่างมีเกียรติหรือไม่มีเกียรติหรือว่าอย่างมีระเบียบหรืออย่างไม่มีระเบียบก็ตามเถอะมันต้องถือว่าเป็นคนแพ้ ส่วนบทชยันโต เป็นบท สรรเสริญชัยชนะของพระพุทธเจ้าผู้ชนะมาร เป็นบทสวดสำหรับชัยชนะ แล้วเอาไปสวดให้คนแพ้คือคนศึกแล้วก็รดน้ำมนต์ ในขณะที่สวดชยันโต เขาเรียกนี่ว่าศึก ผมว่าบ้าเต็มที คือเรื่องทำพิธีไสยศาสตร์อะไรชนิดหนึ่งมากกว่า แล้วมันน่าหัวที่ว่าเอาเรื่องของคนชนะไปใส่ให้คนแพ้ ไปสรรเสริญคนแพ้ไปยกย่องคนแพ้ นั่นนี่ไม่ใช่การศึกนี่ไม่ใช่เรื่องศึก เป็นพิธีของคนขี้ขลาดของคนไม่รู้อะไรมากกว่า เนี่ยศึกก็หมายความว่าเรามีพระเครื่องรางฝังแน่นอยู่ในใจติดกลับออกไป ไปเป็นฆราวาสที่สมบูรณ์ คือว่าจะให้แพ้น้อยเข้า จะให้แพ้น้อยเข้าแพ้น้อยเข้า จนไม่รู้จักแพ้ต่อไป หรือว่าถ้าทำได้จริง ชนะได้จริงในเมื่อบวชอยู่เนี่ยสึกออกไปมันก็ไม่แพ้ เพราะว่าจิตใจมันไม่ได้เปลี่ยน อย่าเข้าใจว่าการสึกนี่เปลี่ยนกลับหน้ามือเป็นหลังมืออีกครั้งหนึ่งนั่นมันคนไม่รู้อะไรพูด คนสึกนี่คนที่เข้ามาหาอะไรหาเพชรหาพลอยหาของวิเศษแล้วเอากลับไปเต็มกระเป๋าเลย นั่นคนสึกที่ถูกต้อง สมกับที่เขาเรียกคนสึกนี่ว่าบัณฑิต คำว่าบัณฑิต เป็นภาษาบาลี ใช้เรียกคนที่ ศึกษาและปฏิบัติ คือเทรนในสิ่งใดสิ่งหนึ่งตามหลักสูตรนั้นจบแล้วเขาเรียกว่าบัณฑิต นี่คนหนุ่มๆเข้าไปอยู่ ในอาสม เรียนและเทรนอะไรต่างๆจนเป็นที่พอใจของอาจารย์ผู้เป็นหัวหน้าแล้วก็เขาเรียกว่าบัณฑิต ทีนี้ก็ส่งแกกลับไปเผชิญโลกไปทำอะไรตาม หน้าที่ของแกนี่เรียกว่าเป็นบัณฑิต บัณฑิต ในวิชา ที่เกี่ยวกับความมีชีวิตอย่างถูกต้อง ปริญญาอย่างนี้ในโลกมีไหมเดี๋ยวนี้คุณไปค้นดู บัณฑิตแห่งวิชา ของความมีชีวิตเป็นมนุษย์อย่างถูกต้อง อย่างผู้มีชัยชนะคือไม่มีความทุกข์ ก็เรียกบัณฑิต